นิทานอีสปเรื่องคนเดินทางกับต้นไม้ ชายสองคนร่วมเดินทางไปด้วยกันพอกลางวันแสงแดดเริ่มร้อนแรงทำให้ชายสองคนได้หยุดพักอาศัยร่มเงาของต้นไม้ ด้วยความที่อ่อนแรงและบวกกับเป็นตอนพักกลางวัน ชายคนที่หนึ่งจึงได้เคลิ้มหลับไป ขณะนั้นชายอีกคนร้องขึ้นว่า ต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้มีประโยชน์เอาเสียเลย ไม่มีผลออกมาให้ข้าได้เก็บกินยามหิว ไร้ประโยชน์จริง ทันใดนั้นต้นไม้โมโหจึงพูดสวนกลับไปว่า เจ้ามันช่างเนรคุณยิ่งนัก แล้วที่เจ้ามาหลบร่มเงานอนพักผ่อนอย่างเย็นสบายก็มิใช่ประโยชน์ของข้าเลยหรือไง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนอกตัญญูตามืดบอดมักมองไม่เห็นประโยชน์ผู้มีพระคุณ พุทธภาษิต
บุคคลเป็นคนเลวเพราะชาติก็หาไม่ เป็นผู้ประเสริฐเพราะชาติก็หาไม่ แต่เป็นคนเลวเพราะการกระทำเป็นผู้ประเสริฐก็เพราะการกระทำ